สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับ SUSNARGAMER นะคะ วันนี้ SUSNARGAMER เนี่ยก็อยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Circus Delight นะคะ เป็นเกมค่าย PG นะคะ ที่มีมาสักพักแล้วนะ แต่ว่าเราอะไม่เคยเล่นหรอก เห็นว่ามันสวยดีนะคะ ก็เลยจะมาเล่นให้เพื่อนๆดู โดยเกมนี้นะคะ จากที่ไปศึกษามาคร่าวๆนะ ก็คือมันจะสำคัญที่ตัว Y อุ้ย scatter ดู scatter จะเข้าไหมนะคะ โอ้ยไม่เข้าก็อีกทีนึง เลยมึงเลย โอเคค่ะ ช่างมันต่อนะคะ เกมนี้เนี่ยสำคัญที่ตัว Y นะคะ มันจะจ่ายให้ได้ตัว Y นะ เงินรางวัลก็จะคูณ 2 แล้วนะคะ แล้วก็เรื่องฟรีเกมเนี่ย มันจะมีฟรีเกมแล้วก็คือ มันจะให้เราเลือกฟรีสปินกับตัวคูณนะคะ คล้ายๆกับเกมอะไรนะชัยเชียงบินใช่ไหม เกมแปะนอนนะทุกคน แต่ว่าแปะนอนอย่าไปพูดถึงนะคะ เพราะว่าคูณทีไรเนี่ยคือว่าวตลอด เกมนี้นะคะ ตัวคูณเนี่ยน้อยสุดจะอยู่ที่8คูณ2นะ แต่ว่าเราก็ยังไม่รู้นะคะว่ามันจะได้ไหมขนาดข้างนอกมันยังไม่ค่อยได้เลย แล้ว bet ขั้นต่ำของเกมนี้เนี่ยอยู่ที่1บาทนะคะ แล้วก็สูงสุดเนี่ย2,000 แต่วันนี้เรามา bet ที่100นะคะ ให้ดู วันนี้เนี่ยอาจจะพูดแปลกๆไปนะคะ เนื่องจากเป็นร้อนในค่ะทุกคนต้องเข้าใจด้วยนะ อู้วันนี้นะคะ ทุกคน 1,320 นะคะ เมื่อกี้นี้ โอเค วันนี้นะเรามีทุนมาที่ 5,000 กว่าบาทนะคะ ตัว Y เนี่ยมันจะแพงสุดนะคะ ทุกคนรองลงมาก็จะเป็นตัวของสาว ตัวผู้หญิงนั่นเองนะคะ แล้วก็ตัวลิงค่ะ นี่ลิงตีฉาบด้วย โอเคค่ะ เรามาลุ้นกันนะคะว่ามันจะเข้าไหมเกมนี้ แล้วก็มีคนถามเข้ามานะคะเรื่องของจาวิทใช่ไหม จาวิทเนี่ยคือโปรแกรมคำนวณอัตราชนะนะคะ ที่สามารถเล่นได้ในจอเดียว แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่มีเวลาใช้จาวิทให้ดูนะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากไปลองก่อนก็เข้าไปที่ @mgmip88 ได้นะคะ แจ้งแอดมินว่ามาจากช่องซัดหน้านะคะ แล้วเขาก็จะให้จาวิทมาใช้ฟรีๆเลย เดี๋ยวเราจะหาเวลาเล่นเกมพร้อมกับมีจาวิทมาให้เพื่อนๆดูนะคะ คอมเมนต์มาได้เลยนะ อยากให้เล่นเกมอะไร bet สูงต่ำเท่าไหร่ควรจะปรับปรุงตรงไหนเนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ การพนันเป็นสิ่งไม่ดีนะคะ คนที่มีภาระไม่ควรเล่นนะ โอ้โห นี่ค่ะทุกคน big win รอบนี้นะคะ ได้ไป 4,400 อลังการมากนะคะ ภาพเมื่อกี้นี้ หรือว่าเราเป็นคนที่ตื่นเต้นอะไรง่ายๆ โอ้โห scatter มาไหมเฮ้ย ได้แล้วค่ะทุกคน วันนี้ตอนครั้งนี้นะคะ ไม่วืดแล้ว นี่ได้มาแล้ว ไปดูกันข้างในดีกว่าค่ะว่าฟรีเกมมันจะเป็นยังไง เปิดม่านมา เลือกกันไหนดี โอ้ ได้น้อยสุดเลยนะคะทุกคน โอ้ยคูณ5ก็ยังดีดีนะไม่ได้คูณ2ลองดูกันนะคะว่า total win เราจะได้เท่าไหร่ โอ้จะ scatter ใน scatter เหรอ ไม่ใช่ โอ้โห มันจะรอให้กูดีใจทำไมเนี่ย นี่ โอ้โห วาย 44,000ตอนนี้เหลืออีกแค่รอบเดียวนะ ไป อีกรอบนึง โอ้โห อันนี้ได้ big win big win 3,400คูณ5แล้ว สำหรับใครที่สนใจนะคะ add มาได้นะ @mgmip88 นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องเราด้วยนะ SUSNARGAMER Facebook ด้วย แล้วก็ YouTube ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ การพนันเป็นสิ่งไม่ดีนะคะ คนที่มีภาระไม่ควรเล่นนะ โอเคค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย